สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะครับ ซึ่งอยู่ในห่วงของสัปดาห์แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของประเทศไทย นะครับ เราก็มาถือโอกาสมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทวด ที่วัดช้างให้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ก็จะมีพี่น้องประชาชนมากราบไหว้บูชาขอพรเป็นจำนวนมากครับ ตรงที่แห่งนี้ก็จะเป็น ศาลา รูปหล่อลอยองค์รูปหล่อของ องค์เจ้าวาดวัดช้างให้รูปต่างๆนะครับ อยู่หลัง พระพุทธรูปปรางประธานพรนะครับ นี่คือวิหารสมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับ คนก็จะพี่น้องประชาชนก็จะมาจุดธูป เทียนด้านนอกนะครับ ส่วนดอกไม้นั้นก็จะเข้าภายในสถูปเพื่อวางไว้ที่ รูปหล่อ ของหลวงปู่ทวดนะครับ เสร็จตรงนี้นะครับก็จะไปไหว้ที่สถูป นะครับสถูปด้านโน้นนะครับ ยอดแหลมนะครับสถูปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ที่เห็นแดงๆอยู่นี่ก็คือ ตัวเลขที่อยู่ในกล่องของประทัดนะครับ เพราะเมื่อมีการไหว้ขอพรแล้วก็จะมีการจุดประทัดด้วยนะครับ เราดูนะครับว่าจะมี จุดประทัดหรือไม่นะครับ นี่ครับเราไปดูด้านหน้าของสถูปครับ จุดตรงนี้คือจุดที่ จุดประทัดเพื่อการถวายหลวงปู่ทวดและองค์พระพิฆเนศนะครับ เราไปดูด้านหน้าของสถูปกันครับ ที่เห็นจับกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มชาวต่างประเทศนะครับ มาจากประเทศมาเลเซียนะ แล้วก็จะจุด ประทัด บูชา ชุดใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ